หมูแผ่นนะคะพี่น้องคะพันใส่กระบอกพริกก่อนเลย อืม เฮ็ดระยางนี้ว่าสิกินวันนี้มันเสียงดังเขาเลยปิดเฮ็ดใหม่สวัสดีไหมสวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พามากินหมูแผ่นนะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือเนื้อหมูนะคะคือหมูดิบเนาะพี่น้องเนาะ มันดิบหรือมันบ่ดิบล่ะ เนี่ย เออ นะคะนะคะ นี่อ้วบักหลายซาใจแห้งพี่น้องได้กินเทื่อเดียวจะโดนเหรอมันนี่หาอีกก็บ่พอพี่น้อง พันใส่กระบอกพริกก่อนเลยกินกับอันนี้ด้วยครีมชีสนะคะแต่ครีมชีสเดี๋ยวค่อยกินซิมมึงก่อนซิมมึงน้ำมันก่อน อืม อืม แซ่บกับสมอยากกันพี่น้อง เป็นน้ำมันกับแซ่บ คือหมูดิบบ่ ห่อหนึ่งได้สี่แผ่นค่ะ อืม ซื้อมาสามแพ็ค เขาซาสารวัตกินหมูดิบ ฟิน อืมหมูพริกกับแซ่บ แต่ว่าเข้มเหมือนพี่น้องรอบเนี่ย เข้มแห้งกว่าสุดๆรอบก่อนมันกลิ่นแบบ นัวออกสมกำลังพอดีว่ารอบนี้ออกเข้มอ่ะ หรือเขามีหลายแบบ อืม เขาก็อันเฮ็ดดีเนาะ เขาเอาเขาเอาพลาสติกคล้องไว้บ่ให้แบบว่ามันติดกับ กินกับสตรอเบอรี่เลย โอ้โอ้โอ้ อืม อืม มันกินบางแผ่นหนึ่งอะแม่นบ่ อืม อืม อืมอร่อย มันพริกเค็มดัง ป้าพี่น้องแซ่บสมอยากแต่ว่าอิ่มนะคะพี่น้องค่ะ มันก็เป็นเนื้อเนาะพี่น้องเนาะเป็นเนื้อหมู อืม กรรมวิธีไม่รู้เขาเฮ็ดจังใดก่อนเนาะต้องให้พี่น้องทางเมืองนอกไปมาตอบเพิ่นค่อยสิมีความรู้ เออ ที่จริงมันก็อันมีแน่อยู่ค่ะจำบ่ได้ <laughs> ลืมไปครับ นะคะ อืม หายากพี่น้อง ส่วนสิพ่อได้กินเทื่อเดียวบัดนี้ไปบ่ได้ไปจอบบ่ได้บ่มีค่ะ มาที่นี่ มื้อวานนี่ไป ไปพ้อโอ้โศกแห้งเอามาเลยสามห่อ ไอ้เมียบอกเอาหลายกว่านี้ก็เลยโอ้ยเดี๋ยวมาใหม่ค่อยเอาไปซิมมันก่อนมันแซ่บบ่แซ่บเพราะมันได้มาคนละยี่ห้อว่าซั่นว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บนะคะเขาเอิ้นว่าเอียงกว่าพี่น้องอัน ซาลามี่บ่ ซาลามี่นะคะพี่น้องค่ะเออหมูดิบซาลามี่ เขามีกรรมวิธีของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องเออนั่นแหละกินได้นะคะเพิ่นพามันกินมันเลยว่า <laughs> ว่าน้ำกลนเขา <laughs> ไปก่อนนะพี่น้องแล้วขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสู่ขู่สู่คนนะพี่น้องเด้อรักทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามรับชมนะพี่น้องขอบคุณค่ะ